สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก usa ค่ะ วันนี้ไม่ได้มารีวิวสินค้านะคะ ไม่ได้มาอัปเดตสินค้าคอลเลกชันใหม่ แต่จะมาคุย ให้เพื่อนๆได้ฟังถึงเรื่อง Coach Outlet ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงตรง ตัวซิป ของ กระเป๋าในรุ่นต่างๆเนี่ยออกมาอยู่ประมาณสามแบบ ตอนนี้ที่พี่แอเจอคือสามแบบนะคะ เมื่อก่อนเราจะยึดติดว่า ykk คือตัวสินค้าที่เป็นของแท้แน่ๆแน่นอน แต่ตอนนี้นี่คือ เขาเปลี่ยนแปลง เหมือนใบนี้ค่ะ belt bag แบบสามสิบที่พี่แอเคยรีวิวไป แต่จะมาเน้นกันในเรื่องของเอ่อตัวซิป เพื่อนๆเห็นไหมคะ เขาจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วเป็นไอเดีย มันขึ้นแล้วแต่ละรุ่นที่ทางเขาเนี่ยได้ ออกมา เหมือนเออใบนี้ค่ะ หมอนมินิขนาด เก้า นิ้ว ตัวนี้ตัวซิปก็จะไม่ใช่ ykk นะคะ เราจะยึด แต่ละ แบรนด์ แต่ละรุ่นนะคะ ว่าเออมันต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ ตอนนี้เขาเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆเจอลักษณะแบบนี้ก็เป็นของแท้แน่นอน นี่ค่ะเพียจะพยายามวงไว้ให้ดูนะคะว่าเออแต่ละรุ่นเนี่ย เขาใช้ซิปแบบไหน ตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ จะเป็น ykk วาย เค จะ ykk จะอยู่ในลักษณะแนวตั้งแบบนี้ ตัวนี้ mini camera ค่ะ พยายามจะหาให้หลายๆแบบนะคะ เพื่อนๆจะได้รู้ตัวนี้ mini camera ตัวซิปยังเป็น ykk ตัวนี้ Make in เวียดนาม เรื่อง Make in ก็เหมือนกันนะคะ ตอนนี้เวียดนามมีค่ะ กัมพูเดียหรือกัมพูชา ก็ยังมีเลยค่ะ หลากหลายนะคะ เพื่อนๆตอนนี้ต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างรวมกัน หมอนรุ่นใหม่ล่าสุด สิบ นิ้วครึ่งตัวนี้ ซิป เรามาดูกันค่ะ ว่าเขาจะเป็นอะไร ykk เห็นไหมคะ ถ้า ykk จะเป็นลักษณะของแนวตั้ง หลายอย่างนะคะ มันต้องประกอบแท็กเอ่ยใบเสร็จเอ่ยแต่บางครั้งเนี่ย ตัวซิป นี่ค่ะ ตัวนี้ belt bag belt bag ก็ยังเป็น ykk หรือแม้แต่ ตัว หมอนต่างสีบางครั้งก็ ซิปก็จะต่างกันนะคะ พี่พยายามนำหลายๆอย่างมาให้เพื่อนๆได้ดูตัวนี้หมอนก็ยังเป็นไอเดียเหมือนกัน สองใบนี้เนี่ยพี่ได้มาในล็อตเดียวกัน นี่ค่ะ Make in Cambodia เหมือนกัน ซิปตัวเดียวกัน ล็อตเดียวกัน ตอนนี้สินค้าที่อยู่ในร้านนะคะ หรือแม้แต่ตัวที่เป็นตัวมินิตัวนี้ค่ะ ถังมินิ นี่ค่ะ พยายามจะนำมาให้เห็นว่าแต่ละรุ่นแต่ละแบบเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะบอกได้นะคะว่าเฮ้ยมันจริงหรือมันปลอมแต่หลักๆเขามีอยู่สามแบบ รุ่นล่าสุดที่เจอ ตัวนี้หมอนคอลเลกชันล่าสุดโดมค่ะ โดมคอลเลกชันล่าสุดใบนี้ ตัวซิปเปลี่ยนค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆถ้าเห็นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ พี่ก็บรรยายไม่ถูกบอกลักษณะไม่ถูกว่ามันคือตัวอะไร แต่พยายามซูมเท่าที่กล้องจะโฟกัสได้ว่าถ้าเพื่อนๆเจอลักษณะแบบนี้ ตัวนี้ก็เป็นของแท้แน่นอนจากแบรนด์ Coach Outlet นะคะ มาดูกันที่ใบเล็กบ้าง รุ่นเดียวกัน แต่คนละลายรอบการผลิตกระเป๋าสตางค์ใบเล็ก ใบหนึ่งเป็น ykk ใบหนึ่งจะเป็นลักษณะ ที่เหมือนตัวอักษรเล็กๆ นี่ค่ะ สองสีต่างกัน รุ่นเดียวกันเลยค่ะ รุ่นเดียวกันขนาดเดียวกันเหมือนกันทุกอย่างแตกต่างเฉพาะสี แต่ตัวซิปก็เปลี่ยนแปลง เห็นไหมคะ บางครั้งเนี่ยเราเอ่อซื้อสินค้าไป เราไม่มั่นใจ สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ เขาจะแจ้งไว้ในหลายๆเพจก็จะอธิบาย แต่ในส่วนของที่ร้านตอนนี้นะที่เจอนะคะ ก็จะมีอยู่สามแบบ ไม่ว่าจะเป็นใบเล็กหรือใบใหญ่ นี่ค่ะ เป็นตัวลักษณะแบบนี้เดี่ยวๆ ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ พี่นำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รู้กัน พอดีว่าบางทางหลังไมค์อะค่ะ น้องๆเพื่อนๆจะสอบถามว่าช่วยดูให้หน่อยได้ไหม ช่วยเช็คให้หน่อยได้ไหม บางครั้งเนี่ยมันมันดูแค่หนึ่งจุดสองจุดไม่ได้นะคะ มันต้องดูรวมๆกันภาพรวม เราถึงจะบอกได้แค่บางครั้งเนี่ยถ่ายรูปมาแล้วถามว่าสินค้าใบนี้เนี่ยจริงไหมปลอมไหมของแท้ไหม บางครั้งแม่ค้าเห็นด้วยภาพแค่จุดเดียวหรือสองจุดก็ไม่สามารถบอกได้ค่ะ มันต้องดูหลายๆอย่างรวมกัน มันต้องสัมผัสนี่ค่ะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยได้รับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการซื้อสินค้าไป ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์